คือไอ้ map เนี้ยแจ็คก็เห็นที่เขาเล่นกันใน TikTok ใช่ป่ะมันเป็นแบบว่าคือเป็น map ที่แบบว่าเราต้องวิ่งหนีระเบิดนั่นเองนะอุ้ยอีนั่นหน้าเทาเหมือนกูเลยไม่เกี่ยวเว้ยไม่เกี่ยวเว้ยไม่เกี่ยวว้ายอ้ายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเอาไปอ้ายไม่เอาไม่เอาโอ้ยจูจีรายการหนีระเบิดมา อ้ายอ้ายอ้ายเอาไปเอาไป เราจะขิดที่นี่กันหมดแล้วอ้ายอุกกาบาตตกว้ายทางนู้นทางนู้นระวังนะระวังนะระวังนะอย่าล้างมันมาดิอย่าล้างกันมาดิอ้ายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอ้ายอ้ายไม่เอาไม่เอาอ้ายอ้ายอ้ายอู้อู้อู้ว้ายเอาไปเอาไปเอาไปหน่อยเอาไปหน่อยเอาไปหน่อยนี่แน่อ้ายช่วยด้ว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 ยอย่านะอย่านะอย่า อ้ายอ้ายอ้าย กูรอดกูรอดได้ไงเนี่ยอุ้ย top สาม top สามมา top สามแล้วเจอกันหน่อยดีเอาไปเอาไปไม่เอาไม่เอา เอาดิเอาดิเอาดิวิ่งวนนะวิ่งวนนะเอาดิเอาดิเอาดิเออเอาดิ มา ลอยกับฉันเจอกันหน่อยจะรอเหรอจะรอเหรอเอาดิเอาดิไม่ให้ไม่ให้เอาดิ เอาไปเอาไปเอาไปไอ้ไอ้ ไอ้อย่างนี้กูเนี่ย